สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่ติดตามชมทางเพจเป็นตาฮักในเครือ MGR ออนไลน์แล้วก็ช่อง News One นะครับจะพาท่านผู้ชมไปดูไปคุยกับเจ้าของหรือคนที่ดูแลที่นี่นะครับ ว่าเขาปลูกยังไงที่เห็นซุ้มอยู่ด้านหลังนี้นะครับมาท่านผู้ชมครับตามผมมานะครับ ขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหขออนุญาตนะครับอันนี้แปลงนี้ที่ทำนี้เป็นสวนชื่อสวนอะไรครับ
สวนโม-โม่ย
สวนโม-โม่ย
โม-โม่ย
โอ้เป็นชื่อมาจากไหนเนี่ย
ที่จากหลาน
ชื่อหลานใช่ไหมครับ
หลานสาวหลานชาย หลานชายชื่อนโมหลานสาวชื่อมะโมย
อ๋อ แล้วพื้นที่ที่อยู่นี้จังหวัดอะไรครับอำเภออะไรตำบลอะไร
อำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงราย
อำเภอเวียงเชียงรุ้ง ตำบล
ดงมหาวัน
อ๋อครับทีนี้ที่เราเห็นนี้ก็คือเป็นอะไรพี่
เป็นเมลอน
เมลอนเมลอนนี้สายพันธุ์อะไรครับ
อันนี้ตัวนี้พันธุ์สายพันธุ์ในแสนหวานครับ
อ๋อเดี๋ยว ดูหน่อย
ครับนี่แสนหวานครับ
อ๋อนี่แสนหวานนี่ชื่อมาจากไหนหรือตั้งชื่อเอง
เขาไอจากบริษัทเขาตั้งมา
อ๋อ เมลอน
บริษัทเทพมงคลฟาร์มครับ
โอ้โหเมลอนนี่ลูกใหญ่มากเลยนะ
ในกลุ่มเมลอนคิง
นี่คือสายพันธุ์ที่อร่อยที่สุดใช่ไหมตอนนี้ที่เลือกมาเนี่ย
มันมีหลายสายพันธุ์แต่แล้วแต่คนชอบที่
อืม
เลือกมาปลูกส่วนมากที่จะอร่อยๆนั้น
อื
คนเขาสั่งซื้อคนชอบนิยมกินกันแล้วก็สั่งมาปลูก
ม ครับผม ครับ
คิดง่ายๆ เราตั้งแต่ลงดิน
อืม
ประมาณ 4-5 วันได้ผสมดอกใช่ไหม
ครับ
ได้ผสมดอกได้ผสมเราต้องผสมเองด้วยไปสอนผสมกัน
ฮะ อืม ครับ
แต่หลังจากผสมดอกแล้วมันมีสายพันธุ์บางสายพันธุ์ก็35 ถึง 38บางสายพันธุ์ก็38
อ๋อ
ถึง 42 วันก็มี
โอ้
แล้วแต่สายพันธุ์ของมัน
คือทุกขบวนการนี้พี่เป็นคนทำเอง
ทักหมด
โอ้โห
โอโดมนี่
เออ
จ้างเขามาสร้างให้
ก็คือว่ามาตรฐานมันคืออะไรคือความถี่อันนี้ใช้วัสดุอะไรที่ทำข้างบนเนี้ย
อ๋อเป็นพลาสติกที่สะท้อนแสงได้ครับฟิล์มปิดมันเป็นพลาสติกฟิล์มด้วย
เหรอ อื
แสงมันจะสะท้อนกลับไม่ค่อยลงมาทางนี้มาก
ม คือเขาต้องการแสงขนาดไหนเนี่ย
โอ้เต็มร้อยเลย
เหรอ
ครับ
คือเป็นพืชที่ทนความร้อนเลยต้องการแสงมากเลย
ครับตอนกลางวันนี่ใครเข้ามาลองดูดิ
ร้อนมาก
ร้อนมากนี่ผมงดน้ำแล้วนะเนี่ย เราจะเก็บเกี่ยวอีกสักวันที่12
อ๋อ
13 14นี่แหละ
วิธีการเลี้ยงก็คือเอานี้ปิดข้างหน้าไว้ใช่ไหม
นี่กันหญ้าเกิดอะไรเกิดนี่ใส่ลง
อ๋อ แล้วตอนให้น้ำยังไง
ให้น้ำตามสายน้ำหยดครับ
อ๋อใช้น้ำหยดใช้น้ำหยดระบบน้ำหยดเนาะ
น้ำหยดครับ น้ำหยดครับ
อ๋อ แล้วก็สุดแปลงนี้กี่หลุม
สุดแปลงนี้มันมีอยู่30หลุมครับ
มีอยู่30หลุมนะ
แถวหนึ่ง30หลุม
แล้วทีนี้แต่ละหลุมเนี่ยมันออกลูกเท่าไหร่
มันออกเยอะแต่เราไว้หลุมละหนึ่งต้นเท่านั้นเองต้นละหนึ่งลูกหลุมหนึ่งลูก
เพื่อความสมบูรณ์
เพื่อความสมบูรณ์
โอ้โห แล้วทีนี้เราเก็บเกี่ยวนี้ ยังไงมันกี่ครั้งอายุมันนานเท่าไหร่
ก็อย่างที่พูดมาแล้วนะ
ครับ
อายุมันเริ่มจากวันที่ผสมพันธุ์
ครับ
ผสมดอก
ครับ
สายพันธุ์นี้มันจบประมาณ40วัน
40วัน
เดี๋ยวนี้กำลังจะได้35วันแล้ว
ได้ลูกเดียวอ่ะ
เอาลูกเดียว
เอาลูกเดียว30วันเอาลูกเดียวแล้วก็โละทิ้งเลย
เอาลูกเดียว มันมีลูกเราเวลาผสมเราผสม3-4ดอก มันติดเลือกเอาดอกที่ลูกที่สมบูรณ์ที่สุดไว้
อ๋อโอเคแล้วก็
มันถ้ามันปล่อยมันก็ มีคานมีอะไรมัน
จะไม่สมบูรณ์
ทำอะไรมันทั้งหมด ตั้งแต่ปลูกถึงเก็บเกี่ยว ได้ประมาณ3เดือน
3 เดือน
90วัน
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งทีนี้
ต่อหนึ่งรุ่น
ลูกหนึ่งเนี่ยพี่โทษทีเขาขายกันลูกหนึ่งอ่ะขายเป็นกิโลเหรอ
ครับขายกิโล
กิโลละเท่าไหร่พี่
กิโล100 บาทครับ
กิโลละ100 บาท
ครับ
ลูกที่เราเห็นนี่กี่กิโลพี่เนี่ย
2 โลกว่าครับ
2 โลก็ลูกละ200ดิ โลละ100
มา
กว่าบาท
2 ลูก 5ก็มีนะครับ
เหรอ โอ้โห2 ลูก5 กิโลก็มีโอ้โห
ดังตามนี่2 ลูก 2 ลูก 2 ลูก 3
เฉลี่ยแล้ว แผงนี้ทั้งแผงเนี่ย เก็บได้เยอะสุดเท่าไหร่
โรงเรือนหนึ่งเก็บเยอะสุด30,000 กว่า พันบาท
35,000 บาท
ครับ
โอ้โห
อย่างต่ำนี่ถ้ามันเสียหายบางส่วน มากๆนี่ อย่างต่ำไม่ต่ำกว่า 25,000
โอ้โห
ต่อโดม
โทษทีถามหน่อยนะพี่ว่าการลงทุนเนี่ยทั้งโดมทั้งไอ้นู่นไอ้นี่สายพันธุ์เนี้ย
โดมได้60,000เที่ยงเท่านั้นไม่ค่อยเท่าไหร่แพงที่โดม
ที่โดม
ลงครั้งเดียวทุนครั้งเดียวเนี่ยแพง
อ๋อ ครั้งเดียวแต่ก็ใช้ได้ยาว
โดมนี่ 60,000ได้7 ปี
ถูกแล้ว โอ้โห
หลังคาเนี่ยไอ้โครงเหล็กได้เป็น10 กว่าปี
ทีนี้ถามพี่หน่อยว่าตลาดเมลอนเนี่ยมันยังแน่นอยู่ไหมการขายการอะไรเป็นยังไง
สำหรับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยแน่นนะแต่
เหรอ
มันยังขายดีอยู่
ยังขายดีอยู่เนาะการจำหน่ายนี้ยังไงคนมารับหรือว่าเราไปขายเองราคาต่างกันยังไงสมมติมารับนี่เราขายได้อีกราคาหนึ่งเหรอ
ครับ มารับนี้ ความจริง รับนี้ไม่ต่ำกว่า90ส่งโน่น
ต่อโลต่อกิโลนะ
100 แต่ว่าต่อกิโลจะ100แต่ค่าไอ้นั่นเขาเราค่าขนส่งเขาให้เรา
ค่าขนส่ง
แต่ค่าจัดอุปกรณ์กล่องอะไรเราเป็นคนเต็มจ่าย ค่ารถค่าลาส่งปักใต้เหมือนกัน
ทีนี้ขบวนการส่งนี้เราต้องแพ็คใช่ไหมแพ็คใส่
เอาเข้ากล่องห่อใส่
เข้ากล่องห่อ
แพ็คแล้วส่งไปรษณีย์บ้างส่งเคอรี่บ้าง
อ๋อ ครับผมครับถ้าคนจะมาเยี่ยมแปลงเราเนี่ยนะคนจะมาเยี่ยมแปลงหรือจะมาซื้อนี่ติดต่อได้ยังไง มีเบอร์โทรไหม
มี
ชื่อบอกเบอร์โทรได้เลย
081
081
076
076
5565
5565 ทั้งหมดนี่มีกี่โดมที่เรียงกันอยู่เนี่ย
เรียงกันนี่มีอยู่8โดมครับ
มีทั้งหมด8โดมใช่ไหม
ครับ
8โดมก็โอ้โหนี่ลงทุนเยอะนะ โดมหนึ่งก็ตกเท่าไหร่นะ 60,000 เพราะพันเพื่อนอะไรอีกก็น่าจะร่วม 70,000
เยอะเลย 60,000 สายพันธุ์มันไม่เท่าไหร่ ถูกไม่ได้ละ
แต่ค่าเดียว
2 บาท
60,000นี่ทำมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ผมกำลังมาได้ปีครึ่ง
ได้ปีครึ่ง
ครับ
โอ้โห มหัศจรรย์เลยนะเนี่ยนี่ก็เพิ่งได้มาชมแบบจะๆเลยนะครับส่วนสำคัญที่สุดเนาะอยากจะถามพี่คือการปลูกพืชทุกอย่างแหละที่ได้ความอุดมสมบูรณ์ขนาดเนี้ยนอกจากเรื่องน้ำแล้วก็ต้องมีเรื่องปุ๋ย
ปุ๋ยและความใส่ใจด้วย
ใช่ไหม และความใส่ใจคือปุ๋ยเนี่ยพี่ใช้ปุ๋ยแบบไหนปุ๋ยอะไรครับ
ปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมัก
อินทรีย์ชีวภาพหมัก
ชีวภาพเลย
ครับ
ครับผมเต็ม 100%
เกือบ 100%
เกือบ 100% นี่ดูแลกี่คนเนี่ย
หลายโดม คนเดียวครับ
คนเดียวเหรอ
คนเดียว
โอ้โหสุดยอดสุดยอดจริงๆเนี่ยกี่โดมเมื่อกี้7เหรอ
กำลังปลูกได้6แล้ว
6แล้ว
ดูแล6โดมอยู่นี่
เต็มอัตราศึกเลยตอนนี้
ได้อีก2โดม
ก็จะครบ
ครบ
7
7
โอ้โห
แล้วอีกแล้วก็ว่างอีกโดมนี่อีกไม่สิบอีก 5-6 วันก็โดมนี่ว่างแล้ว
ครับ
ต้องตัดแต่งออกแล้วก็ แปลงไอ้ทำ รื้อใหม่ตากแดดตากดินอะไรบ้าง
ครับ ท่านผู้ชมครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมทางเพจเป็นตาฮักในเครือ MGR ออนไลน์แล้วก็ช่อง News One แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนาะขอบคุณพี่นะครับที่เสียสละเวลาและพามาดูนะสวนเมลอนเนาะถ้าเกิดสนใจนะครับอยากจะมาเยี่ยมชมอยากจะมาซื้อแล้วก็เดี๋ยวจะมีเบอร์โทรนะครับวิ่งขึ้นที่หน้าจอให้นะครับ